กับการตัดไฟเส้นจิ๋วนะครับ สามมิลนะครับ ฮะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าหนึ่งขีดนี้จะเป็น Data นะครับ Data Input Output ให้ดูลูกศรนะครับ ลูกศรชี้ไปข้างบนแบบนี้เราต้องต่อใต้ Data แบบนี้นะครับ สาย Data นะครับ สีเขียวนะครับ บวกลบจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ครับ สิบสองโวลต์นะครับ มันจะมีเขียนบอกนะครับ กาวจะอยู่นี่นะครับ ซ้ายขวา สายไฟไม่ควรใช้เกิน ยี่สิบหก เอ ดับเบิลยู จี นะครับ ใช้ ยี่สิบแปด ได้ก็ดีนะครับ บัดกรีเสร็จนะครับ ใช้น้ำยาล้างคอนแทคนะครับ ฉีด ฉีดไปเลยนะครับ พวกคราบฟักนะครับ มันจะทำให้สัญญาณ Data มันรวนนะครับ อ่า เราใช้น้ำยาล้างคอนแทคนะครับ ฉีด ฉีดทุกจุดนะครับ เนี่ย มันฉีดแล้วเราส่องดูนะครับ มันจะใสๆนะครับ จะใสๆ แล้วก็สวมท่อหดนะครับ ท่อหดไซส์ขนาด สองจุดห้า มิลนะครับ อ่า แนะนำเป็นสีขาวนะครับ เพราะว่าเวลาหุ้มเนี่ย มันจะมาทับหลอดแรกนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นสีอื่น เวลามันผสมสีขึ้นมาเนี่ย สีมันจะ เพี้ยนนะครับ ก็คือพยายามใช้ท่อหดสีขาวนะครับ ขนาด สองจุดห้า มิล อ่า ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้แข็งนะครับ เวลาเราไปติดตั้งนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราอยากจะงอเนี่ยให้ใช้ไฟแช็กลนสายไฟมันจะอ่อนนะครับ ถ้าเราไปจับหักเลยเนี่ย ตรงนี้ลายปริ้นมันอาจจะช็อตกันได้ มันใกล้กันมากนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากแต่มันใกล้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต่อ test นะครับ test เวลา test ต้อง test ทีละเส้นนะครับ ว่าผ่านไหมนะครับ ไม่ใช่ทำจนเสร็จทั้งหมดแล้วไป test นะครับ อ่า เวลา test ต้อง test ทีละเส้นนะครับ ไม่ผ่านทีละเส้นนะครับ ตรงปลายตรงนี้ถ้าเราหนีบไม่ดีนะครับ เราก็ จัดจัดให้มันหน่อยนะครับ อ่าลองจับจับบีบบีบอยู่ว่ามันผิดปกติไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านครับไปใช้งานได้